ទៅចោះនាងអាយ៉ាទៅចោះក្រមុំនាងស្រីទៅចោះនក្រមុំនាងងាណណទៅចោះនាងស្រីនាងយួរនឹងអើយប្តីថ្មីនាងអើយអើយបាននៅប៉ិនបងណណណ
อ้าว สองคนนี้มาทำอะไรเนี่ย
มา เช็ค
หึ
มาเขย่า
มาเขย่า
เขย่าน้ำ
นู่นเขาจะกลับกันหมดแล้วนะ
พี่บัว อ้าวเหรอกลับไปจัง
โอ้ นี่คือสวนบัวครับผมและก็มีมะม่วงครับ ปลูกข้าว นะครับมีปลูกข้าวมีลิ้นจี่ ลิ้นจี่โอ้ยเก็บจนหมดแล้วครับ เก็บจนจะหมดละลิ้นจี่ ทุ่งนาครับนาปังครับ
ดาว ดาว
อะไรนะอะไรนะ
อันนี้คือ
อะไรนะ
เอาลงลงคลิปลงคลิป YouTube
ส้มปลา
ส้มปลา
โอ้น่าอร่อย
ส้มปลาเมาเมายังเนี่ยเมายังทำไมทำไมหน้าแดงอ่ะทำไมหน้าแดง
ยังไม่ทันเมากำลังกินกำลังกินกำลังกิน
นี่นี่ถ่ายไว้เลยเดี๋ยวลง YouTube ไว้นี่
อ่าลงให้หน่อย ได้นมจีนไปด้วย
โอ้รายการรายการ คุณตาคุณยายครับตาหมอก
กลับบ้าน
ภูมิอะไรอ่ะ
กลับบ้านแล้วคุณยายมาตั้งแต่ สองโมงเช้า
ภูมิอะไรอ่ะ เฮ้ยเห็นนะ
มาแล้วก็ค่ำแล้วก็เลยรีบกลับเดี๋ยวมันจะมืด
หนีไม่ได้อ่ะ
ภูภูมิทำอะไรเอ่ย
หยุดแค่เห็นหน้า
ภูภูมิ ทำอะไรครับ
เล่น
เล่นอะไร
เล่นอะไรไม่รู้
หยุย นี่ต้นอะไรเนี่ยเขาเรียกต้นอะไรนี่สวยสวย
เจอลุงตู่ภูมิอ่ะจะเอาไม้เนี้ย ลองอัก แน่นอนว่าคุณ
ดับบิ ดับบิ อะดับบิ ดับบิดับบิดับบิโอ้ยอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดดโอ้ยโอ้ย อุ้ยชื่ออะไรกันบ้างนี่ชื่ออะไรกันบ้างนี่ บี้ดับบี้ดับบี้โดนผูกไว้ ดับบี้ขี้ดื้อดับบี้ขี้ดื้อ ดับบี้ขี้ดื้อดับบี้ขี้ดื้อ เนี่ย ไปไหนละไปไหนละ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย สระน้ำครับคลายร้อน ไว้อาบนะครับ ไว้ลอยคอเล่นยามร้อนๆ บ่อปลาดุกครับ ที่เอาขึ้นมากินเมื่อวานครับมีแต่ตัวใหญ่ๆและก็มีไข่ทุกตัวเลยครับ นี่ครับ โรงเลี้ยงปลาดุกครับ อยู่ในบ่อนี้เลยครับ
งั้น
ตายไม่ถูกเลยทำไมไม่ออกช่วย
ขอประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทละกันแล้วก็ขออีกหนึ่งบาทด้วย
ออกตังค์ซื้อช่วยไหมล่ะ
ไม่
อ่ะเด้อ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 
ไปเลย ไป
ก็เด็ดดอกไม้เรียบร้อยแล้วจริง
ชอบเหรอหนูชอบเหรอ
พอแล้วอันเดียว
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
หนูชอบเหรอเอาเลยเด็ดเอาเลยพี่แดงหนูชอบเหรอ
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
ล้มล้มล้ม
โอ้ยสูตรเปิด
สูดออกเลย อ่ะเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมาจะผลักไปเร็วเร็ว จะผลักไปแล้วจะผลักไปแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่วันสงกรานต์
เออ
อันนั้นหน่อย
ฮะ
คือวันคุ้มแกง
ห่วงยางอันนั้น
คอนี้เหรอลูก
อ่ะสู่วันสงกรานต์อีกคนฟิว
อ่ะ มันแฟบเลยนี่มันบันก็ใส่อะไร
แสดงว่าโทรศัพท์กันน้ำได้
ได้
ถ้ามันกันไม่ได้ก็ไม่กล้าเอาลงหรอก
เหรอ กันได้แบบไหน
ไม่รู้
หนีใครมาใครมา หาตัวช่วยลากด้วย ของลุงตี้ของลุง หาตัวช่วยลากด้วย
ได้เล่นเหรอ
ใครวะ
ของลุงตี้อันนี้ของลุงตี้ไม่ใช่ของเรา
เอาใบอันนี้เหี่ยว
เงาเงาเงา ลงอีกไหมลูก
พิมพ์ พิมพ์ลงมาพิมพ์ พิมพ์ลงมาเร็ว
อยากลง
เอ้ยมาอีกแล้วเดี๋ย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 ว
ดีดองยองลงน้ำนะ ตาย โอ้โห